สามสองไปจ้ะ
อ่ะฝ้ายวันนี้พูดถึงสักนิดนึงวันนี้เปิดร้านทำผมอย่างเป็นทางการยังไงคะ
ใช่ก็วันนี้ได้เลิกเปิดแล้วนะคะ หลังจากที่เปิดรับลูกค้ามาประมาณหนึ่งเดือน
อืม
ก็วันนี้สักทีทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็เลยได้เชิญพี่ๆมาค่ะ
อ่าร้านนี้เปิดกับใครอะไรยังไงคะ
ก็เปิดก็มีกับพี่ธัญญาแล้วก็พี่แนนอีกคนนึงเนาะแต่ว่าพี่แนนแล้ว
อืม
แล้วก็พี่ตั๊ก
ก็ พี่ตั๊กด้วยก็คือขอ่
ใช
อืม
งเจ้าของโพเอทีนะคะก็
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวตามมาทีหลังก็ ก็คือมีพี่ๆหลายๆคนที่ทั้งอย่างพี่ธัญญาก็เป็น hair stylist ของที่ร้านเลยนะคะก็เราก็เชื่อมั่นในในโปรไฟล์แล้วก็ฝีมือของพี่ๆเขานะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำร้านทำอะไรกันแล้วล่ะด้วยความชอบส่วนตัวด้วยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะลงมือทำกันแบบจริงๆจังๆช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยออกมาเป็น
อืม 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 อืม
AMOR ค่ะ
อืมทำไมถึงได้ตัดสินใจเปิดร้านทำผมอ่ะ
ก็หนูบอกไปแล้วว่าหลังจากลองจากฉีดหน้าหนูก็ทำผมเลย
อืมอืม อ่า
<laughs> หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสนใจทางด้านนี้ เวลาที่เราได้รับการบริการที่ดีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ที่แย่นะมันก็ทำเงินทำอะไรได้ให้เรา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าไหนเราลองสักตั้งสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แสดงว่าเราได้ได้มีโอกาสไปแบบว่าให้พี่ธัญญาเคยใช้บริการพี่ธัญญาก่อนปะอ่า
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนพี่ธัญญาอยู่ The Lounge นะคะ อยู่ The Lounge Emquartier ก็มีโอกาสได้ไปทำผมที่นั่นบ่อยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าพี่ธัญญาก็มีประสบการณ์งานเนี่ยประมาณแปดปีใช่ป่ะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ประมาณแปดปีแล้วก็จบมาจากแซซูนด้วยที่อังกฤษเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดร้านหรืออะไรเงี้ยเลยแล้วก็เลยมาเป็น
อืม
partner กัน
อืมติดใจในการทำผมของพี่ธัญญาคือไปแทบทุกวันเลยอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะก็ไปแทบทุกวันเลย
อืม
<laughs> ก็รู้สึกว่าสะใด
สะใด ไปสระใดเอาสะได้
คือตั้งแต่หนูรู้จักพี่ธัญญาผมหนูไม่เคยยาวอีกเลย
เออ
ก็ตัดสั้นสั้นสั้นขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยผมเราตั้งแต่เราชอบทำสีแต่มันก็ไม่ได้เสียด้วยวิธีที่แบบเทคนิคที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 พี่ธัญญาเป็นเทคนิคพิเศษที่ทำเฉพาะคนพิเศษด้วยปะคะหรือว่าไงเอ่ย
ก็ทับพิเศษทุกคนเลยเอาจริงๆแล้วใช่ค่ะพิเศษทุกคนใครเข้ามาก็คือพิเศษหมดเลยใช่
เทคนิคเอ่อ อ๋อพิเศษทุกคน เอ่อพี่ธัญญาค่ะทำไมถึงได้ตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกับฝ้ายคะ
ก็เล็งเห็นว่าน้องฝ้ายอ่ะเขาก็แบบชอบความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบด้านธุรกิจเขาก็เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่ง
อืม
ไม่หยุดทำงาน
เลยนะเอาจริงๆแล้วก็เล็งเห็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ลองคุยกันแล้วเพราะธัญญาก็มีประสบการณ์ตัดผมมาแปดปีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคุยกันเขาก็สนใจอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเปิดร้าน
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำธุรกิจไว้ร่วมกันไม่กลัวหรอเพราะว่าเอาจริงคนในวงการบันเทิงส่วนมากที่จะเป็นข่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันทำธุรกิจแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวก็มีปัญหากันเงี้ยเราไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราแบ่งหน้าที่แบ่งอะไรกันชัดเจนแล้วที่สำคัญเลยคือเราพูดคุยกันไว้กับหุ้นส่วนทุกคนว่าเราแบบมีอะไรเราต้องพูดกันตรง
อืม อืม
เราไม่อยากเอาอะไรเล็กๆน้อยๆมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องหรืออะไรเงี้ยมันมันเสียไป
อืม
คือมีอะไรเราพูดกันตรงๆเราคุยกันได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ชัดเจนแบ่งหน้าที่กันชัดเจนค่ะ
อืม ในส่วนของฝ้ายฝ้ายดูแลดูฝ้ายดูแลยังไงบ้างสำหรับร้าน
แล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย ก็ฝ้ายก็จะพยายามเข้าร้านทุกวันแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของร้านอันไหนเหลืออันไหนขาดเราจะทำยังไง
อืม
marketing ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมัน
อืม
flow ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
มีหลายคนช่วยกันนะคะไม่ใช่แค่สี่คนเนาะไม่ใช่แค่นี้มีห่ลายๆคนเป็นทีมของเราอะไรเงี้ยที่เราจะ
ใช
อืม
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันมันไปได้ยาวๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเรียกได้ว่ามั่นใจซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะก็
ฝากชีวิตไว้ได้เลย
ฝากชีวิตฝากร้านไว้ได้
ฝากร้าน
ฝากร้านไว้ได้เลย
เลยฝาก ฝากร้านไว้ได้เลย
เออ
จ้า
ในส่วนพี่ธัญญาพี่ธัญญาพี่พี่
ดีดี
ดีดี
ธัญญาทำอะไรบ้างคะ
อะไรนะคะ
ทำอะไรบ้างในแบบว่ารับผิดชอบยังไงบ้างในในส่วนของร้าน
เป็น hair stylist ค่ะเป็นช่างหลักของที่นี่แล้วก็ก็ดูทุกอย่างเลยตั้งแต่ก่อนที่จะมีร้านเนี้ยตั้งแต่กระเบื้องแผ่นแรกเนาะน้องฝ้าย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อืม
หลอดไฟ everything จนถึงเปิดร้าน
อันเนี้ย ที่ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
grand สักทีกว่าจะรอไฟเนี้ยค่ะประมาณเกือบเดือน
ใช
สี
่
อืม
ดาวไลท์ก็ต้องให้เขาปรุงใหม่หมดเลยอยากได้สี warm ปกติมันจะออกส้มกว่านี้ก็อยากให้รู้สึกเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเป็น
อืม อ่า ใช่
homey ที่สุดรู้สึกว่าเวลามาทำผมแล้วอยากให้ผ่อนคลาย
อืม อืม
แล้วก็กลิ่นอายบรรยากาศของร้านขนาดเทียนฝ้ายก็ใช้เทียนที่มันเป็นกลิ่นวานิลาเพราะว่า
อืม
มันจะได้ไม่รู้สึกว่าเป็น feminine จัดๆผู้ชายเข้าได้ผู้หญิงเข้าได้ทุกอย่างในนี้เป็น
อืม
in detail หมดเลยค่ะ
อืม เห็นว่าฝ้ายบอกว่ามีแผนที่จะไปเรียน
อืม
ทำผมที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เป็นไปเรียนที่แซสซูนค่ะไปเรียนเพิ่มไปเรียนตัด
อืมเหมือนอยากอยากช่วยแบ่งเบาด้วยใช่ไหม
เพราะว่า ก็คือก็ต้องรู้ทุกหุ้นส่วนทุกคนต้องรู้เพราะว่าอย่างพี่แนนเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับทางบัญชีทางพี่ตาก็จะเป็น
อืม อืม
โพเอที อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทางฝ้ายกับพี่ธัญญาก็จะลุยเรื่องหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ธัญญาเขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
อืม
คือก็แนะนำฝ้ายได้แต่ฝ้ายก็ต้องเรียนตัวเองอะต้องเรียนเพิ่มต้องรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ต้องไปด้วยกันไหมอ่ะ
ยังไม่แน่ใจค่ะถ้าฝ้ายไปฝ้ายก็อาจจะไป take course เพราะเขาจบมาแล้วไงคะ
ใช่ค่ะ
อืม
จบมาแล้วแต่ฝ้ายยังยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้จบจากที่นั่นฝ้ายก็เลยต้องไป take course อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมพี่ธัญญาไม่ตามไปดูแลน้องเหรอคะ
ใครดูร้านนะคะ
อ๋อต้องดูแลเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่
อ่ะมาถึงช่วงนี้บ้างเดือนนี้มันเป็นเป็นเดือนไพมัน
อ่าฮะ
ฝ้ายรู้สึกไงบ้าง กับเอ่อร่างพรบคู่สมรสที่ผ่านมาแล้วหนึ่ง step
ก็ฝ้ายก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยกันที่เป็นแบบ คู่รักที่เป็นแบบเพศเดียวกันเนาะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่การสมรสเท่าเทียมนะมันเป็นการที่จะแบบในอนาคต ที่ถ้าสมมติเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
เกิดคนใดคนหนึ่งต้องแบบเกิดการผ่าตัดฉุกเฉิน
อืม
คนที่เป็นคู่สมรสก็มีสามารถที่จะเซ็นได้ที่โดยที่ไม่ต้องรอครอบครัวหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนี่ฝ้ายเห็นด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม อืม
happy happy แทน
อืมคาดหวังว่าจะให้มันผ่านไปจนแบบว่าเป็นผลสำเร็จเลยไหม
อืม คาดหวังคาดหวังอยู่แล้วแล้วก็ขอให้มันสำเร็จโดยเร็ววัน
อืม อืมเราก็จะได้สบายใจด้วยเนาะอืม
ใช่ ค่ะเราก็จะได้สบ <laughs> เราก็จะได้สบายใจนะ
เออแล้วพี่ธัญญาคะรู้สึกไงบ้าง
ก็
รู้หรือเปล่าว่าเขามีแบบ
เออเออ
ทำงานอย่างเดียวรู้หรือเปล่า
<laughs> รู้รู้รู้
อ๋อ
โอเคก็ก็ดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เอ่อก็เปิดโอกาสให้แบบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มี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 สิทธิมาก
มีสิทธิมากขึ้น
อืม
ขึ้น ทางกฎหมายนั่นนู่นนี่เนาะดีค่ะสนับสนุนค่ะ
อืม แล้วทำงานกับฝ้ายเป็นไงบ้างคะ
อ๋อน้องฝ้าย
ได้มาร่วมงานกันแบบจริงจังทำธุรกิจด้วยกัน
เป็นคนเยอะหนูอะ
เป็นเป็นคนจริงจังกว่าที่คิดอีกอะ
อืม
ใช่ ตอนแรกที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจด้วยกันก็แบบเป็นคนเละฮะร่าเริงเฮฮาแต่พอมาทำงานด้วยกันคือจริงจัง
อืม อ
หยิกหลังไว้อยู่นะตอนเนี้ยอ่าดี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 
ืมเออ
ใช่ใช่ทุกอย่างคือหนึ่งสองสามสี่ต้องเป๊ะ
ต้องปรับต้องจูนหากันเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเนาะ ไม่ค่อยใช่ค่ะ
อืม อืมอันนี้เราถามเรื่องธุรกิจเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
จูนเรื่องอะไรจูนเรื่องอะไร เดี๋ยวแฟนด้อมหนูเข้าใจผิด
อ่ะ เออ
อ่า
นะแฟนหนู
อ่ะ
แฟนเขา
ในนั้นมีตั้งสี่พัน
ห้าพัน
อื
ห้าพันคน
คน
มอ่ะถ้างานให้ฝากร้านเชิญชวนด้อมหน่อยเร็ว
อืม
ก็ อันนี้ก็ขอบต้องขอบคุณเขามากกว่าเพราะเขารู้กันอยู่แล้วว่าไฟเปิดร้านนะคะอันนี้ขอบคุณ
สวัสดีครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยที่คอยสนับสนุนคอย support แล้วก็
อืม
คอยให้การแบบ ให้กำลังใจอะให้กำลังใจแล้วเป็นเป็นมิตรภาพที่ดีกับพวกเรามาตลอดแล้วก็เป็นแฟนที่น่ารักด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่
อืม อืม
ที่เห็นแล้วก็ยังไม่เห็นร้านนี้ก็ขอโปรโมทเป็นนะตรงนี้เลยแล้วกันเนาะว่าร้านอยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเก้านะคะทับสิบเอ็ดอยู่ The Racket Club ค่ะ AMOR Boutique Salon ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าด้อมมาจะเจอฝ้ายไหม
เจอตลอดเขาจะแบบ
อืม
book กันมาว่าวันนี้พี่ฝ้ายเข้าไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายก็จะบางทีถ้าลูกค้าไม่ทันฝ้ายก็ช่วยสาใด
อ่า อ่ะพี่ธัญญาฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่าฝากร้าน AMOR Boutique Salon นะคะอยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้าทับสิบเอ็ด นะคะใครอยากเจอพี่ฝ้ายแล้วก็อยากมาตัดผมกับพี่ธัญญาเชิญได้เลยนะคะ
เขามีด้อมแล้วนะ
อ่า
อ่าเขาเริ่มมีด้อมแล้วชื่อแบบ
อื ม
มุกมิบ
อ่ะเชิญชวนด้อมหน่อยเชิญชวนด้อมหน่อย
มุกมิบ
น้องๆด้อม <laughs> พี่
นะ
เขินเขิน
เขินเขิน มาตัดผมกันเยอะๆนะคะ